คน มื้อนี้ข้อยผัดเผ็ด พริกสด เอาพริกสดผัดนะคะ ปลากดใส่หน่อไม้ดองจ้ะ แต่ว่าข้อยใส่ไม่เยอะไง ปลาต้องเอาไปทอดก่อนนะคะทุกคน จะได้ไม่คาวเนาะ นี่ปลากดนะคะทุกคน ไว้ถึงเวลาที่เราจะใส่ใบโหระพาลงไปแล้ว เราไม่มีใบมะกรูด เราก็ไม่ใส่ค่ะทุกคน อยากแบบนี้นะคะ อยากแบบนี้กินกับข้าวเจ้า อันนี้ปลาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจ๋า เราไม่ได้ผัดพริกแกง เราผัดหน่อไม้ดอง ใส่พริกสดนะคะ ปลาเราทอดเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะเอามาผัดนะคะ เพราะว่าเรากลัวคาวเนาะ เรากลัวมีกลิ่นคาวไง ทำน้ำขลุกขลิกนิดๆหน่อยๆ เราจะไม่เอาแบบน้ำโจงเจงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอชิมก่อน เรากินคนเดียว นี่หลานเอาให้ อื้อหือ อร่อยมาก ไม่ต้องใช้อะไรมากนะคะทุกคน เพราะว่าหน่อไม้ดองของเรามีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเราจะทอดปลาก่อน เพราะกลัวมีกลิ่นคาว เรากลัวมีกลิ่นคาวมาก เราต้องทอดปลาก่อน อันนี้สุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ Very yummy มากเลย โอเค มาทานด้วยกันจ้า